เอ้ยพี่น้องตัวนี้ประมาณ3 โล พอ3 โลเป็นไงยกขึ้นมากันนะ สวัสดีพี่น้องมื้อนี้เฮาสิมา เบิ่งเพิ่นตึกแหนะครับผม นี่ครับบ่าวไทยขาเลาะมื้อนี้มาเลาะ ได้จักตัวแล้วพี่ 3-4 ดอกแล้ว ดอกละโลบ่ <laughs> โอ้สี่ตัว สี่ดอกแล้วท่านพี่น้อง เป็นไงนี่เฮือยาบ่นี่
ยา จอบปัดมัน ไล่หมดแล้ว
โอ้
ยาขึ้นฟังได้บ่
ได้อีกแล้วบ่มีอีกหนึ่งแล้วครับนี่ จับมือเป่าเลยบ่ <laughs> อ่านว่ามันจับมือเป่าเลย คว้างครับ ของกลางสา สากำลังสูบอยู่ครับ ข้างหลังนี่ครับ นี่พี่น้องสูบอยู่ คาดว่าประมาณสูบ2 มือครับมือที่3เก็บปลา นี่ครับ วันนี้เรามาตึงแหยงคางครับ3-4 หนังแล้วหาหนังแล้ว ดูก่อนหนังนี่หาครับ บวกเครื่องก็มีดิพี่ บวกเครื่อง โอ้ย พ่อตัวใหญ่ไปสู้ตัวใหญ่ไป
ว่าหัวป้าของ ของตาอยู่ จับมาขั้นนึงมา
ตัวใหญ่ปะ
ต้องโลแล้ว
เอาคือภาษาเลยสัน สาก็สิมีให้เดือบอยู่สิเนาะ น้ำไหลอยู่ มนต้มอยู่แกได้แล้วขันวางกัน ได้อีกแล้วบ่ เอาอีกแล้วพี่น้องนี่ ได้แล้วพี่น้องตัวนี้ประมาณ3 โล พอ3 โลไปยังยกขึ้นมากันเลย โอ้ มีดาบน้อยมีดาบน้อย ให้หลายแล้วพี่น้องนี่ คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงตัวนี้ครับผม อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe ครับบ่าวไทยขาเลาะครับผม